สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวสกุชชี่ที่เหลือนะคะ แล้วก็พร้อมโปรโมชั่นลดราคาพิเศษมากๆเลยนะคะ ก็นี่นะคะ ถ้าใครสนใจสอบถามสั่งซื้อนะคะ ทักไปได้ทางไลน์นะคะ อันนี้จะเป็น ID Line นะคะ แล้วก็จะมี IG ดูรูปสินค้าคร่าวๆด้วยนะคะ นี่นะคะ ถ้าใครมองเห็นไม่ชัดนะคะ เราเขียนไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ อันนี้จะเป็นช่องทางการติดต่อนะ ก็อย่างแรกนะคะ อันนี้จะเป็นสกุชชี่มินินะคะ มินิราคาชิ้นละ 12 บาทนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นเต้าหู้ขาวนะคะ หรือว่ามัดเมลโล่นะคะ ตัวนี้นะ อันนี้พวกนี้จะชิ้นใหญ่กว่าไซส์ medium นะคะ แล้วก็เนื้อดีนะคะ แนะนำนะ แล้วก็จะมีเป็นซาลาเปานะคะ ก็เวลาสั่งระบุว่าเอาแบบมินิซาลาเปา มินิมัดเมลโล่ แล้วก็มินิฮะเก๋านะคะ ความจริงมันไซส์ใหญ่กว่ามินิ แต่ว่ามันราคาเท่ากับมินิก็เลยให้เรียกว่ามินินะคะ นี่นะ อันนี้จะเป็นแบบฮะเก๋านะคะ มีทั้งหมด 3 แบบนะคะ นี่นะ ราคาชิ้นละ 12 บาทค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นสกุชชี่ไซส์ medium นะคะ ราคาชิ้นละ 25 บาทนะคะ แบบแรกนะจะเป็น medium bun นะคะ ก็จะมีเป็นหน้าอูมามินะคะ bun ไซส์ medium มีหลายหน้าหลายสีนะคะ แล้วก็จะมีเป็นหน้าตลกนะคะ อันนี้ก็มีหลายหน้าหลายสีเหมือนกันนะ นี่นะคะ 25 บาทนะคะ แล้วก็อันนี้จะมีเป็นฝรั่งนะคะ อันนี้จะชิ้นใหญ่นะคะ 25 บาทนะคะ มังคุดสีชมพูค่ะ อันนี้เนื้อ soft นะคะ soft มากเลยนะ 25 บาท แล้วก็เป็นเป็ดนะคะ head bun แมวนะคะ นิ่มๆนะคะ ก็นี้จะเป็น 25 บาทนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็ 25 บาทเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นแอปเปิลเหลืองนะคะ ตัวนี้เป็นแบบสีมาใหม่นะคะ สีสวยมากนะคะ เนื้อ soft นะคะ แล้วก็ slow นะคะ ราคาชิ้นละ 25 บาทนะ นี่นะคะ แนะนำนะคะ 25 บาทค่ะ เป็นแอปเปิลเหลือง แล้วก็ 25 บาทตรงนี้นะคะ จะมีเป็นส้มด้วยนะคะ อันนี้ก็เนื้อคล้ายๆมังคุดสีชมพู แล้วก็แอปเปิลเหลืองนะคะ พวกผลไม้เนี่ยมันจะคล้ายๆกันนะคะ soft แล้วก็ slow แล้วก็อย่างต่อมานี้จะเป็นซาลาเปากุเดทามะนะคะ อันนี้ไซส์ medium นะคะ เนื้อดีนะตัวนี้นะคะ slow นะคะ 25 บาท แล้วก็ด้านบนนะคะ จะมีเป็นแอปเปิลเขียวด้วยนะคะ เนื้อก็เหมือนกับแอปเปิลเหลืองเลยนะคะ soft นะแล้วก็ slow นะคะ นี่นะคะ 25 บาท แล้วก็ตรงนี้นะคะจะมีเป็นซาลาเปาหน้าตลกนะคะ อันนี้มีหลายหน้าหลายสีนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบมาใหม่นะคะ เป็นไซส์ medium นะคะ แล้วก็นิ่มนะคะ slow เนื้อดีนะคะ แนะนำเหมือนกันนะ ก็นี้จะเป็นไซส์ medium นะคะ ราคาชิ้นละ 25 บาทนะ ต่อมานะคะจะเป็นราคาชิ้นละ 40 บาทนะคะ ก็จะเป็นพวกไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์จัมโบ้นะคะ แบบแรกนะคะ อันนี้จะเป็นปังโบนะคะ ก็นี้ชิ้นใหญ่นะคะ มีหลายสีนะคะสโลนะ 40 บาทค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นพวกแยมโรนะคะ มีหลายสีนะคะ ก็นี่ อันนี้จะเป็นแบบสีเขียวเหลืองนะคะ แยมโรแนะนำนะคะ ชิ้นใหญ่แล้วก็เนื้อดีนะ นิ่มสโลนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบสีส้มนะคะ สีชมพูนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบสีชมพูอีกแบบ นะคะ นี่นะคะอันนี้จะเป็นพวกแยมโรราคาชิ้นละ 40 บาทค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นพวกขนมปังนะคะ แบบแรกนะคะ อันนี้จะเป็นครัวซองแบบเกลียวนะคะ ราคาชิ้นละ 40 บาทเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ อันนี้ชิ้นใหญ่นะคะ เนื้อดีนะสโลนะคะ ราคาชิ้นละ 40 บาทค่ะ แล้วก็จะมีเป็นปังหนอนด้วยนะคะ อันนี้ก็ราคาชิ้นละ 40 บาทเหมือนกันนะคะ เนื้อเหมือนกันเลยนะคะ เนื้อดีนะสโลนะคะ 40 บาทค่ะ ต่อมานะคะ 70 บาทก็จะมีเป็นนี่นะคะ เป็นซูชินะคะ ซูชิข้าวปั้นนะคะ หรือว่าข้าวปั้นนะคะ นั่นเองนี่ จะมีอยู่2สีนะคะ เป็นแบบสีขาวนะคะ จะเป็นแบบงา แล้วก็เป็นแบบปลาแซลมอนพันรอบๆนะคะ ก็นี่นะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างด้านในนะคะ มี ball chain นะคะ แล้วก็จะมีลายเส้นอยู่ด้านล่างด้วยนะคะ เขียนว่าซางคิวอีแลนด์นะคะ อาจจะมองไม่เห็นนะคะในกล้อง นี่นะคะ อันนี้น่ารักมากนะคะ เนื้อดีมากๆ แล้วก็นิ่ม slow นะคะ ตัวนี้แนะนำนะคะ จะเป็นข้าวปั้นนะคะ ซูชิข้าวปั้นนะ ราคาชิ้นละ 70 บาทนะคะ นี่นะ เนื้อดีมากนะคะ 70 บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้นะคะจะเป็นหมาตาเจ้าเล่ห์นะคะ อันนี้นะคะลดราคานะคะจาก 130 เป็น 100 บาทเท่านั้นนะคะ นี่นะเป็นหมาเจ้าเล่ห์นะคะ ก็อันนี้จะเป็นตัวสกุชชี่ด้านในนะคะ ด้านในเนี่ยชิ้นใหญ่นะคะ แล้วก็เนื้อเนียนนะคะ ประมาณนี้นะคะ นิ่มมากนะคะ นี่นะน่ารักนะคะสโลนะคะ ราคาชิ้นละ 100 บาทเท่านั้นนะคะ แนะนำเลยนะ นี่นะคะจะเป็นหมาเจ้าเล่ห์ค่ะ ก็อันนี้เหลือไม่กี่ชิ้นแล้วนะคะ 100 บาทหมดแล้วหมดเลยนะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นไอติมกะทินะคะ ก็นี้นะคะจะเป็นแพ็กเกจนะคะ ก็นี้นะคะ ราคาชิ้นละ 100 บาทเหมือนกันนะคะ 100 บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้จะเป็นตัวสกุชชี่ด้านในนะคะ นี่นะคะ เนื้อเนียนนะคะ เงาเงานะสโลนะคะ ราคาชิ้นละ 100 บาท ชิ้นใหญ่ด้วยนะ นี่นะคะ จะเป็นไอติมกะทิ 100 บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะ นี้จะเป็นหมาแฮมเบอร์เกอร์นะคะ ก้อนนี้ราคาชิ้นละ 100 บาทเหมือนกันนะคะ นี่นะ 100 บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้ลดราคานะคะ ก็อันนี้จะเป็นตัวสกุชชี่ด้านในนะคะ อันนี้คือน่ารักนะคะ มี ball chain ด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นรูปหมานะคะ เนื้อเนียนนะคะ เนื้อดีด้วยนะคะ นี่นะซาโลนะคะ ราคาชิ้นละ 100 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นหมาแฮมเบอร์เกอร์นะคะ นี่นะคะ100 บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะตะกร้านี้จะเป็นพวกนี่นะคะคิตตี้นะคะ ก็จะมีเป็น คิตตี้เกาะแก้วกาแฟสีเหลืองนะคะ แล้วก็จะมีรถคิตตี้นะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ 90 บาทนะคะ ก็รถอันนี้มันจะมีสีเดียวนะคะ คือสีเหลือง แต่ว่ารถคิตตี้จะมีอยู่ นี่นะคะ มีหลายสีนะคะ จะมีสีฟ้านะคะ สีเหลืองนะ แล้วก็จะมีเป็นแบบสีขาวด้วยนะคะ อันนี้จะเริ่มที่รถคิตตี้กันก่อนละกันนะคะ นี่นะ เนื้อเนียนนะคะ น่ารักนะ เป็นแบบหน้าคิตตี้ตรงนี้นะคะ นิ่มมากๆนะคะ แล้วก็ slow นะคะ ราคาชิ้นละ 90 บาทนะคะ นี่นะคะ จะเป็นรถคิตตี้ 90 บาท แล้วก็อย่างต่อมานะคะ จะเป็นคิตตี้เกาะแก้วกาแฟสีเหลืองนะคะ อันนี้มี ball chain ด้วยนะคะ แล้วก็เนื้อเนียนเหมือนกันเลยนะคะ น่ารักนะคะ นิ่มมากนะ นี่นะคะ slow ด้วยนะ ราคาชิ้นละ 90 บาทนะคะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นราคาชิ้นละ 150 บาทนะคะ อันนี้ก็ลดราคาเหมือนกันนะคะ จะเป็น Jumbo Cupcake Kitty นะคะ ก็อันนี้นะคะจะมีอยู่ 3 สีนะคะ จะเป็นสีส้มนะคะ สีส้มแล้วก็มีเป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นสีชมพูนะคะ ก็นี่นะคะจะมีอยู่ 3 สีตามนี้เลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ ก็นี่นะคะอันนี้จะมี ball chain นะคะ แล้วก็อันเนี้ยเนื้อเนียนน่ารักมากๆนะคะ นี่เป็นแบบ ธีมคิตตี้นะคะ แล้วก็ชิ้นใหญ่นะคะ ด้านล่างแบบนี้นะ นิ่มมากๆนะคะ แล้วก็ slow ด้วยนะคะ ราคาชิ้นละ 150 บาทนะคะ ตัวนี้แนะนำเลยนะ เป็นคัพเค้กจัมโบ้คิตตี้นะคะจัมโบ้คัพเค้กคิตตี้นะคะ ประมาณนี้นะ นี่นะคะ 150 บาทค่ะ อย่างต่อมา 150 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นช้างเล่นบอลลูนนะคะ ก็นี่นะคะ อันนี้จะมีลายเส้นอยู่ด้านในตรงลูกบอลด้วยนะคะ อันนี้เนื้อดีนะคะ เนื้อเนียนนะ แล้วก็ slow นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีลายด้านบนตรงนี้ด้วย นี่นะคะ ราคาชิ้นละ 150 บาทนะคะ เป็นช้างเล่นลูกบอลค่ะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นช้างมีเขานะคะ หรือว่าช้างยูนิคอร์นก็ได้นะคะ อันนี้จะมีแพ็กเกจนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ 150 บาทเหมือนกันนะคะ ก็นี้ลดราคาลงมาเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ จะเป็นช้างยูนิคอร์นนะคะ มี 3 สีตามนี้เลยนะคะ เนื้อสกุชชี่มันจะออกมันๆวาวๆนะคะ นี่ เนื้อเป็นแบบนี้เลย แล้วก็เนื้อเนียนน่ารักมากนะคะ อันนี้จะเป็นยูนิคอร์นนะคะ นี่ ก็อันนี้นะคะจะมีกลิ่นหอมด้วยนะคะ นี่นะคะ น่ารักมากนะคะ อันนี้มี 3 สีนะคะ ถ้าแนะนำให้สะสมครบ 3 สีเลยนะคะ สวยมากๆนะคะ slow นะคะ ราคาชิ้นละ 150 บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้เป็นสีส้มค่ะ นี่นะคะ150 บาทค่ะ ต่อมานะคะ150 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นพวกสัตว์น้ำนะคะ ก็จะมี2แบบนะคะ จะมีเป็นแบบ สิงโตทะเลนะคะ แล้วก็ม้าน้ำนะคะ นี่นะคะ นี่จะเป็นแพ็กเกจนี่ อันนี้จะเป็นแบบของซูชินะคะ ของสัตว์น้ำนะคะ ก็อันนี้ตัวด้านในตรงนี้มันจะเป็นแบบยาวๆไป มีตั้งได้ด้วยนะคะ ราคาชิ้นละ150 บาทนะคะ อันนี้เนื้อดีนะคะ เนื้อเนียนนะ ด้านในนะคะ จะเนื้อเนียนมากๆ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบม้าน้ำนะคะ เนื้อดีเนื้อเนียนเหมือนกันนะคะ ราคาชิ้นละ150 บาทนะคะ อย่างต่อมานะคะอันนี้150 บาทเหมือนกันนะคะ จะเป็นหมี่กาแล็กซี่นะคะ150 บาทเท่านั้นนะคะ โอเคนี่นะคะ อันนี้ชิ้นใหญ่มากๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นแพ็กเกจนะคะ ตัวสกุชชี่ด้านในชิ้นใหญ่แล้วก็เนื้อเนียนนะคะ ก็นิ่ม slow มากๆเลยนะคะ150 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้แนะนำนะคะ นี่นะคะ ราคาชิ้นละ150 บาทค่ะ แล้วก็150 บาท อันนี้มีอาหมวยด้วยนะคะ นี่นะ150 บาทเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นราคาชิ้นละ160 บาทนะคะ ก็แบบแรกนะคะ จะเป็นกระรอกนะคะ ก็กระรอกจะมีอยู่2สีนะคะ นี่นะคะ เป็นเหมือนสีชมพูแล้วก็สีน้ำตาลนะคะ อันนี้ชิ้นใหญ่นะคะ น่ารักนะคะ เป็นแบบรูปกระรอกแบบนี้นะคะ ราคาชิ้นละ160 บาทนะคะ ชิ้นใหญ่มากนะคะ สโลนะ160 บาทค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นแม่ปลาวาฬนะคะ ก็คือเป็นปลาวาฬจัมโบ้นั่นเองนะคะ ก็จะมีอยู่2สีนะคะ เป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็สีฟ้านะคะ อันนี้จะเป็นแพ็กเกจนะคะ นี่ค่ะแพ็กเกจสวยนะ แล้วก็ตัวสกุชชี่ด้านในนะคะ อันนี้ชิ้นใหญ่ใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็นิ่มนะ นิ่มมากเลย slow ด้วยนะคะ อันนี้ใส่หมวกนะ ราคาชิ้นละ180 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นแบบสีชมพูนะคะ ชิ้นใหญ่นิ่ม slow เหมือนกันนะคะ อันนี้แนะนำนะคะ ชิ้นใหญ่มากราคาชิ้นละ180 บาทนะคะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นแมวแฮมเบอร์เกอร์นะคะ ก็แมวแฮมเบอร์เกอร์ราคาชิ้นละ200 บาทนะคะ อันนี้ชิ้นใหญ่นะคะ ก็เนื้อเนียนนะคะ นิ่มนะคะ slow นะ200 บาทนะคะ ก็อันนี้นะคะมีแพ็กเกจมีลายเส้นนะคะ คือเป็นของซันคิวอีแลนด์นั่นเองนะคะ ราคาชิ้นละ200 บาทนะ slow นะคะ200 บาทค่ะ แล้วก็อย่างต่อมา200 บาทนะคะ อันนี้จะเป็น Mister Pineapple นะคะ หรือว่าสับปะรดนะคะ ของ Squishy Fun นะคะ ของแท้นะคะ ก็อันนี้กลิ่นหอมมากๆนะคะกลิ่นหอมรสสับปะรดเลยนะคะ ราคาชิ้นละ200 บาทนะ อันนี้บีบเบาๆนะคะ200 บาทค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นกระต่ายแพนเค้กกระต่ายนะคะ เป็นของสกุชชี่ฟันเหมือนกัน อันนี้มีลายเส้นค่ะ เป็นของแท้นะ อันนี้ก็ชิ้นใหญ่มากๆเหมือนกันค่ะ ใหญ่มากเลยราคาชิ้นละ200 บาทนะคะสโลนะคะ200 บาทค่ะ ก็นี่นะคะจะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะ ใครสนใจสอบถามสั่งซื้อนะคะ ทักไปได้นะคะทางไลน์นะคะ มีทั้งหมด4ไลน์นะ แล้วก็จะมี IG นะคะ หรือว่า Instagram ดูรูปสินค้าคร่าวๆด้วยนะคะ นี่จะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะ ถ้าใครมองเห็นไม่ชัดนะคะ เราเขียนไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ
ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ